เฮ็ดยุงจับหนาบ่จะเคยเนี่ย
ใช่
เห็นบ่
เออ
เออ
โอ้เบิ่งนี่ เมื่อกี้ตีถือนี่เลือด
อ้า เป็นเจ้าเฮ็ดข่อยขนาดตีก็ตีแห้งตีได้ตีดี กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีตอนแรงๆนะ มื้อนี้ค่ำเติบได้ทุกคนประมาณสี่โมงแหละกำลังสิมาขุดแมงข้าวโนน กับสามีนะมาหาแนวกินแลงก่อนเพราะว่าบ่มีแนวกินแลงเด้ มากับบ่าวสบายสองคนนะมาเลาะขุดแถวทางเมืองนางลาวแหละแถวเรียบๆหิมตีนโคกปราสาทเลาะขุดแถวนี้เลยทุกคนดีอะไปเฮาขี่รถมาจอดนำเด้ ขี่รถมาจอดไว้แล้วก็ขี่ ยับไปยับไปเลยได้เฮาสิได้บ่เมื่อยย่าง นี่เด้อควายหนึ่ง มันออกกับจากควายตัวนี้คือเก่าเติบบ่ใหม่ปานใดนี่ สงสัยหยันออกแล้วมากับสามี
สบายดี
จะเป็นผัวข่อยอยู่บ่ แม่บ่แม่นเนาะข้อยก็ว่าอยู่ บ่แม่น ผัวข่อยบ่เป็นแนวนี้ หน้าตาดีกว่านี้จักหน่อยแล้วก็บ่ได้เฒ่าปานนี้
ผัวเจ้าขี้ลายกว่านี้ ก็รอเนี่ย
บ่แม่นบ่คนหล่อเดี๋ยวนี้ คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณแล้วนะ ไปขุดแม่ล่ะเจ้า
เอ้าเจ้าให้ขุดให้คอยมาส่งซื่อๆ
เอ้ยมาขุดนำกันแต่ว่าขุดแม่ลงมือ
ขุดตัวไหนตัวนี้เห็นปะ
เออขุดตัวใดก็ขุด
ขุดกงไม้นี่ขุดกันนะ
เออจะขุดกกใหม่ก็ขุดจากแค่คิดว่าขุดกกใหม่แล้วมันสิได้กิน แม่นบ่เลยเคยควายใหม่บ่เลยเคย
โอ้ แจ้งเลย
บ่แม่นเขามาเยี่ยงเอาเบิดแล้วบ่จ๊ะ คันคนขุดมานเป็นสิบผู้ใด
หึ
คือตะกี้เช้าซ้ำเราบ่ทันไปไทยเรามาขุด สิบโตผู้หูหนึ่ง
โอ้มันอยู่ยังเด็กดอก
ฮะอีหลีเด้เราขุดมาน
บ่แม่นแล้วอันปันนะ
เฮะจะขุดจอเนี่ยนะบ่
น้องสิจ้านี่ได้สะ
ก็เลยว่าเขาขุดลงไปซื่อๆ
แท้ละหูมา
ขุดแม่งขนุนเขาต้องจกกันบ่จกมันสิบ่เห็น บ่อยากมันออกแล้วซะคันบ่บ่เห็น
เขาเยี่ยงเอาแล้ว
เออ ได้แล้วบ่เฮ้ย
นี่เด้
เออได้แล้วตัวหนึง
เออ ตัวที่สองตัวนี้แล้วนี่
เบาเอาขุดนี่ดิเฮาก็สิขุดคือกันนี่ควายหนึ่งนี่ ไม่ใช่ไม่แต่หมดหลังหรอ
อืมมันเป็นตัวนี้
เทิงแล้วบ่หาตัวน่ะ
เออ
จะมาตื่นให้บ่สอนกันบ่
นี่
จกเบิ่งน้ำเบิ่งค่ะ มันต้องเอามือจกได้จังซี่นะมันสอนกัน
บ่สุดเลย
เออ
เดี๋ยวช่องแตก
บ่ เออจะได้ก่อนข่อยแล้วเนาะ ควายที่เท่าใดเลย
หลายเลย
หลายแล้วบ่ได้จักโตเลย
นี่อะไรสองสาม นี่
เออตัวที่สามเลยจะบ่ได้ซับมันเนาะ
เออ บ่สิไปซับมันให้ยังล่ะ ซับมันก็กินบ่แซ่บหรอก
ก็แม่นแท้แหละ เพิ่งแล้วบ่ฮะ
เฮ้ยยังตัวนี้มันบ่มี
บ่มีซ้ำ เพราะว่ากลางคืนคนเยี่ยงคู่มื้อเลยทุกคนมันเฮาคูดกะเสี่ยงเติบเสี่ยงนะว่าควายมีควายบ่มี อื้อควายตัวนั้นบ่มีซ้ำทุกคนขุดควายใหม่ มันออกออกไว้แต่นะมันมันออกดอกเข้าเยื่องไป เชื่อเลย โอ้นี่เลยทุกคนนี่เรื่องไหน ตัวนี้บ่เลิกสอนกันมาดีตัวเดียว ตัวเดียวสามทุกคน อืมเราก็ลองได้ตัวหนึ่ง เราสบายได้ได้สามตัวเฮ้อ เออ โอ้ยเดี๋ยวมันน้ำกอหัว แน่สิบ่ได้ใช่ไหมจ๊ะทุกคน ข้าหักใหม่ใช่ไหม ข้าหักใหม่เนี่ยมันจะสิบ่ได้ใช่ไหม อือพุดหลัด มันข้าหักใหม่ ใช่เลย ออกแล้วบ่จัก พุดหยาก็ได้ยุ่งก็หลายทุกคนยามแลงเดยังอยู่คิดว่าออก ซับเพิ่นซะ ซับเลยโอ้ยดินก็แข็งแท้ๆ จะมาแข็งใส่ดินทางนี้ มันขุดหลอบนะคือจังดินบ่ได้แข็งปานนี้ รอบนี้ดินแข็งแข็งทุกคน คือบ่สอนกันเนี่ย คือเห็นแต่ตัวเดียวตัวเดียว ถ้ามันได้สอนกันมันก็สิได้ไว้ อุ้ยเด้คุยที่สอนกันเฮ้ย เขาได้สอนกันเฮ้ย สองตัว นี่ ใช่เลย สามตัว คุยนี่สอนกันสามตัวทุกคน อืม คุยนี่ตื่นทุกคนสองไปตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง โอ้เด้สองตัวทุกคน สอนกันใช่เลยจกยังไม่ทันได้ เบิดเขาสองตัวบ่ เออ ไว้นี่สอดกันสองทุกคน เดี๋ยวจังชีเลาะไปหาบ่สบายเขาเลาะแยกกันขุดนะว่าเพิ่นได้จักโตเลยบ่สบาย อืม ได้จักโตเลยเฮ้ย
หยัง
ว้าได้จักโตแล้ว อ๋อสิเป็นยุ สวนกันอยู่ประเทศตัวนี้ โอ้ยบ่ได้สอนสามีตัวเดียวได้จักโต ให้พานกระปู
เออ เที่ยเลย
มันจะซับมันปะจ๊ะหรือว่าก็ขุดผม
เริ่มเป็นทางไหนฮู้
เวียนสาม
ก็ได้หลายตัวเดียวเห็นไหม
ตัวใดจะตัวได้หลายตัว เนี่ยเหียแล้วตัวหนึ่งก็จะได้เป็นสิบแล้วบ่ฮะ
เด้ สองสี่หกแปด
ว่าได้เก่าตัวบ่
เก้า คอยเป็นคนเก่าเก่าหนาเก่าหลัง
เออ เงียบลงเงียบลง ข่อยจะไก่จะโตแหละ ข่อยก็
ได้ประห้าตัวจ้ะ
โอ้ยสองขวดข่อยก็ได้หาโตเลย เออข่อยก็ได้เกือบจะซ้ำกันแล้วกับเจ้าข่อยบ่ได้นับเช็ดยุงจับหนาบ่จะเคยเนี่ย
ใช่
นี่ เห็นบ่
เออ
เออ
โอ้เบิ่งนี่ เมื่อกี้ตีบ่ถึกนี่เลือด
อ้า โอ้ยเลือดเต็ม
เมื่อกี้ตีพิษยังบ่ไปเนาะ
จะเป็นเจ้าเท็ดข่อยขนาดตีก็ตีแห้งตีได้ตีดี
เอาได้หรือบ่ได้ตัวนี้
บ่ได้ดอก เอาข่อยสิถาเบิ่ง
ก้อยตัวนี้บ่อยากอยาก อยากเก่าๆจ้ะเนาะ เสียเลย
ข่อยสิว่าพูดไปใส่มาหูเสียเลย
มันบ่มีมันจุดเลย
มันออกแล้วจ้ะ จากไหนควายนี่มันใจจักเปอร์เซ็นต์
ร้อย
ร้อยเลยบ่ คือมันใจลายแท้
โคนใหม่เลย
บ่ เอ้าสิพาเบิ่งควายร้อยมันจ้ะ
ว่าจะมาเลิกแต่ค่อยจะโปมจ้ะ
ควายขี่บ่จักกันเลิกแล้วดิปกติควายแม่งเขาดูบ่ได้เลิกปานนี้
ไว้จะให้มากินในต้นไม้
โอ้ย คนสั่งให้ก็มีอยู่เด้อเด้อ
ใช่เลย
ข่อยยันบ่แม่น
เชียเลย
บ่แม่นซับ
นี่
จะได้เฮ้ยเนี่ยถึงแล้วบ่ฮะ
นี่ดิ
เฮ้ยคือไวเลย
แม่นซองหมดจ้ะ
เจ็ดตัว
เดียวนั่นแหละ
เออ
คอยเป็นคนหักเดียวจะเดียว
เออแต่พอจะจะจะมีแต่ข่อยผู้เดียวเนาะควายมันก็บ่ค่อยมีแหละทุกคน มายามเฮามาเลาะขุดซะแผคือบ่ค่อยมี เชื่อบ่ค่อยมีก็บ่แม่นแหละพอของเช้านี่มีคนมาเลาะขุดก่อนเลยพี่จะฮอดใหม่ๆใหม่ๆตอนเช้าเห็นตอนเฮามาหาเห็ดเผิงก็ยังควายมันหลายๆเขาก็เลยอยากมาขุดบัดนี้บ่ทันเขาเขามาขุดก่อนตอนเช้าควายไปขนุนจะได้ควายแมงขนุนบ่มีต้นใหม่เลย
สอง คอยเฮ็ดให้มันเป็นคอยเป็นกินมันบ่มีก็ตาม
ข่อยอยากจะเป็นควายอันนั้นประจักษ์ควายผู้เด้อ เอ้าข่อยสิถามเบิ่งนะมันมีต้นใหม่พอต้น
นี่
อะไรแม่นดีๆบ่ฮะ
ถึงเป็นตัวเจ้าหยัง
เออ ตัวเดียววะเออเออเออไม้ทางตาข่อย
มีสองก็แปลกกันแล้ว
เอาความหักสอนซองค่ะดิโหซองควายพอติดกัน
ตัวเดียว
พูดอีกทุกคน ที่ได้อยู่บ่ได้พอก่อยบ่พอก่อยเดี๋ยวก็จะสิเอาไปป่นแล้วแนวนี่ ก้อยนี่คือสิบ่พอกินดอกแต่บ่ป่นอืมสิมันยุ่ง มักแท้กับแกะมันนี่ ออกหรือยัง นี่หยันออกเลยทุกคน ออกแล้วนี่ บ่เห็นซะบ่เห็นบ่ บ่เห็นก็มืออันนี้เฮ็ดจะได้ซะ
ก็ว่าเมื่อป่นใช้น้ำหลายๆ
เออก็มีแต่สูตรได้แล้วปนใส่น้ำมาแล้ว
ใช้น้ำน้อยๆบ่พอดอก
สิใส่น้ำจักจักโอ
ประมาณโอ้ไปแล้วจึงจะพอ
<laughs> ขนาดนั้นเลยบ่ก็บ่กันว่าจังซั่นก็ต้มน้ำสดซะเอ้ยนี่ข่อยนะเฮ้ย
เจ๊
นั่นเด้อ
ใช้น้ำน้อยๆก็เสียน้ำเขียวห่างไว้แล้วบ่
ไปบัดนี้เมื่อเฮา มันบ่ได้เลยทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เฮือนบ่ได้นี่ ไปทุกคนบัดนี้เมื่อสิได้อยู่ประมาณอันเศร้ากว่าโตนี่แหละคันว่าสิได้ คันสิถึงเด้อเฮ้ย
จ้ะจ้ะจ้ะ
ยันแต่บ่ถึงซ้ำ คะแนนตะกี้รถมากสิบ่เมื่อยปานใด ไม่ขนุนอยู่เศร้ากว่าโต เขาขุดก่อนเลยเขาไปขุดตรงเสานี่ พ่อใหญ่คืนห้างามม่วงลงในแต่ลังคา หน่วยมันสุกงามอยู่เลยทุกคนนี่ มันสุกคาต้นเด้ กินกระแสมันกรอบห้องเราได้ได้หนึ่งเดี๋ยวจะไปเอาตัวเอื่อยซื้อไว้ก่อนสิ แบ่งเอาน้ำเอื่อยดีทุกคนห้องเอื่อยมันบิดตีนอยู่นะน้ำนี่แบ่งเอา พอได้ไปปอกก่อย ตื่มกัน เอาน้ำเอื่อยพอดีได้ พ่อก่อยเลยเลยนี่ บิดตีนก่อน พ่อก่อยพ่อปน บิดตีนบิดปีกมันก่อนมานี่ สิขัวจักสิก้อยจักสิป่นแล้วนี่
เดี๋ยวไปไม่เกี่ยวขี้ไก่ เดี๋ยวข้าวหน้าอีกบ่
แต่สะอบักม่วงคนมีแต่บักม่วง เป็นกระสอบเป็นสิเต็มกระสอบบ่นะ มีแต่บักม่วงเก็บผักอันนี้มาไว้กินกับป่นเนาะ สิป่นแมงขนุน ผักบัวละพะ หมอเขายังบ่ทันละสุก ถ้าหมอเขาสุกก่อนจะสิขัวแล้วก็ป่น นี่ผักเขาเก็บผักบัวละพะ นี่เดี๋ยวแมงขนุนได้เขาสิขัวป่น หมอเขายังบ่ทันละสุกอยู่ ขัวเลยทุกคน ขัวป่นจี้บักพริกใส่ก้นเตาก่อนทุกคน บักพริกสุกเลยทุกคน ยำแมงขนุน จีบักพริกปิ้นใส่ แมงขนุนลง จีป่นแห้งเลยทุกคนบ่ใส่น้ำเนาะ ใส่แป้งนัวกับปลาแดก ย่อใส่ถ้วย ป่นแมงขนุนป่นแห้ง บ่อยากใส่น้ำ มักกินแบบป่นแห้ง นี่ทุกคนป่นแมงขนุนเฮา
บ่อยากปานใดกินเลย
อันนี้แก้วแก้วกับป่นแมงขนุนนี่แยกบ่ออกดูดิผักค่ะทั้งบัวละพาทั้งผักอันนี้
จะกินนั่นกินนี่อยู่
ผักกระโดน
คนแขนมัน
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ป่นแมงขนุน
ผู้ลงไผกินโลดบ่
ต้องหันไปใส่ แม่
หึ
ต้องหันไปใส่
มันต้องหวานกันขอวะ
เลาะเลย
จะบ่เห็นตอนอันนั้นตอนมันได้ใหม่ๆก้อยบริบิตตีแหลม ก้อยดิบอีก แล้วก็ ก้อยก็จะบีมันบ่ก้อปากว่ามันก็ก้อแล้วนะบาดเดียวเด้อ ก้อยก็ก้อยดิบบตีแหลมบ่บิดโธ่
เด้อกินข้าวเด้อมาท่อง มาแล้วแต่ดง ก็บ่เห็น
อืม ไม่จะเผาพ่อนอนน้ำ
ถ้าจะออกไปนะยังหลอก ยังขาโทรศัพท์ แล้วแกะ แล้วเนาะ ไปเบิ่งเขาเขี่ยเห็ดเบียจนมีบ่อนเละ โอ้ย
ชอบบ่แม่
เด้อมาเท้ามาเด้อ กินข้าว
มื้อละได้ได้
โอ้เหมือนเลยทุกคน คุย คนเหนียวนะ ไปบ้านก็ลน โอเคนะทุกคนบัดนี้เราก็สิกินข้าวก่อนสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปซ้ำเนี่ย มีแต่ขอบคุณขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชม เบิ่งคลิปเราตั้งแต่ต้นจนจบนะแล้วก็ติดตามคลิปต่อไปนะทุกคน